สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม สำหรับวันนี้เหรียญที่นำมาให้พี่รับชมกันก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับผมเสือกลับนะครับปี 2521 นะครับผมนะครับลักษณะเหรียญเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงคล้ายกับน้ำเต้านะครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นยันตะกร้อนะครับผมเหรียญปี 2521 นะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นเสือกลับนะครับผมหรือว่าเหรียญเสือกลับวัดรวกนะครับปี 21 นะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีการแบ่งแยกบล็อกเล่นนะครับฉะนั้นเนี่ยราคาเนี่ยก็จะสู้กันที่ความสวยนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อสุดนะครับผมนั่งเต็มองค์นะครับ อยู่บนอาสนะนะครับมีเสืออยู่ด้านล่างนะครับผมการต่อโค้ดเนี่ยก็จะมีการต่อโค้ดอยู่ที่สังกติด้านบนนี้1โค้ดนะครับผม แล้วก็ปลายสังกติอีก1โค้ดนะครับเป็น2โค้ดนะครับบางเหรียญเนี่ยก็จะมีทั้ง2โค้ดแล้วก็3โค้ดก็คือ1 2แล้วก็โค้ดที่3เนี่ยจะตอกอยู่บริเวณตรงนี้ครับนี่บางเหรียญมี3โค้ดนะครับก็จะแจ้งพี่ๆไว้ก่อนนะครับผมเผื่อไปเจอ3โค้ดก็ไม่มีแบ่งแยกบล็อกเล่นฉะนั้นเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ความสวยนะครับผมด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสาลิกาไหมครับมีนก2ตัวแล้วก็มีตัวอักษร สาลิกาอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ยันตะกร้อนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณากันนะครับเหมือนเดิมนะครับเราหยิบเหรียญขึ้นมานะครับผมจดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญนะครับอันดับแรกเหรียญต้องไม่บวมไม่อืดไม่อ้วนนะครับผมเรียบตึงนะครับผมทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ จดจำใบหน้าของหลวงพ่อนะครับผมนะครับใบหน้าคมชัดนะครับผมเบ้าตาลึกๆนะครับมีเม็ดตาเป็นจุดไข่ปลาทั้งสองข้างเห็นไหมครับ นี่ ร่องแก้มลึกๆนะครับผม เส้นเกศาทั้งด้านข้างและก็ด้านบนติดคมชัดเจนนะครับ ใบหูนะครับผมทั้งสองข้างนะครับ จดจำใบหน้าของหลวงพ่อให้ได้นะครับผมเลื่อนลงมาดูที่ริ้วจีวรนะครับผม นี่ครับตั้งเป็นสันคมชัดนะครับแบ่งแยกริ้ว กระดูกไหปลาร้านูนเด่นคมชัดนะครับโค้ดตัวที่1จะตอกอยู่ที่สังกติเห็นไหมครับ นี่ โค้ดจะเป็นลักษณะตอกนะครับเป็นโค้ดตัวนะนะครับ เลื่อนลงมาดูที่เส้นประคตเห็นไหมครับปลายแหลมคม นี่เป็นเหมือนปลายหนามเลยครับเห็นไหมครับประคตที่รัดเอวนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วก็โค้ดตัวที่2เนี่ยก็จะตอกอยู่ที่นี่ครับปลายของผืนสังกติเห็นไหมครับเป็นเหมือนตัวรอเรือนะครับผม นี่ แล้วก็อาสนะที่ท่านนั่งนะครับเห็นไหมครับตั้งเป็นสันคมชัดนะครับบริเวณผืนอาสนะเนี่ยถ้าเราส่องเข้าไปนะครับเห็นไหมครับก็จะมีเส้นวิ่งของขวางของขวางแบบนี้นะครับผม นี่ เห็นไหมครับนี่ก็จะได้ติดลุงๆมานะครับผมเห็นไหมครับมีเส้นวิ่งอยู่ที่ผืนสังกติโทษทีครับผืนอาสนะที่ท่านนั่งนะครับส่วนอาสนะเนี่ยก็จะตั้งขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับ มีมิติคมชัดนะครับผม ตัวของหลวงพ่อนะครับนี่นูนเด่นออกมาจากพื้นเหรียญนะครับ ด้านล่างมีเสือนะครับผมเป็นเสือกลับนะครับ วัดกาหลงนะครับตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับผมเป็นสันขึ้นเล็กน้อย หน้าเสือคมชัดนะครับมีเส้นแตกบริเวณด้านหน้าเสือเห็นไหมครับนี่ หน้าเสือจนดูเหมือนเป็นหนวดเสือเลยเห็นไหมครับนี่ครับ มาดูที่หางนะครับผมหางเนี่ยจะมีเส้นแตกจากดอเด็กเนี่ยวิ่งทะลุไปชนอาสนะนะครับตรงคำว่าหลวงพ่อสุดนะครับผม นี่ แล้วก็เดี๋ยวดูรายละเอียดเหรียญเพิ่มเติมนะครับผมตัวยันที่อยู่ด้านข้างเนี่ยคมชัดนะครับ พื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับผม ตัวลายกระหนกต่างๆมีความคมชัดสวยงามนะครับนี่ยันนะครับผมทั้งสองข้างนะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครนะครับผมตัวอักษรคมชัดนะครับนี่วัดกาหลง หลวงพ่อสุดนะครับผม รายละเอียดด้านหน้านะครับนี่โค้ด2ตัวนะครับพลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นยันตะกร้อนะครับผมแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีตัวอักษรสาลิกามีนกสองข้างนะครับ ตัวอักษรรวมถึงตัวยันนะครับตัวอักขระเห็นไหมครับ จะเป็นผิวแบบผิวมะระก็คือขรุขระขรุขระนะครับผมจะไม่ได้เรียบนะครับ รูเจาะหูจะปิ้นเล็กน้อยนะครับผมเนี่ยครับรูเจาะหูจะ เจาะมาสวยงามนะครับผมแล้วก็จุดสังเกตเนี่ยตรงขี้ปิ้นตรงนี้ ซ้ายมือทางด้านบนของเรานะครับผมจะเอาไว้ใช้ดูเหรียญที่บางทีไปเจอที่เลี่ยมเห็นไหมครับเนี่ยเขาจะปิ้นตั้งขึ้นมาเป็นขี้ปิ้นตรงนี้เลยครับเท่าที่สังเกตดูเนี่ยก็จะมีทุกเหรียญนะครับผม แล้วก็เลื่อนมาดูด้านล่างเห็นไหมครับตรงเส้นโค้งนูนตรงนี้ นี่อีกหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็ตรงขอบด้านข้างเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเป็นเหมือนเส้นขีดเส้นขีดเส้นขีดเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเป็นเส้นครึ่งวงกลมโค้งมาแบบนี้แล้วก็ตรงขอบเหรียญเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนเส้นขีดเส้นขีดขีดเห็นไหมครับ นี่เส้นครึ่งวงกลมตรงนี้จะนูนขึ้นมานะครับ ตรงขอบเหรียญนะครับผมแล้วก็ขี้ปิ้นตรงนี้ที่บอกไปข้างต้นนะครับเห็นไหมครับจะปิ้นตั้งขึ้นมาแบบนี้เลย นี่ครับถ้าเหรียญที่ไม่ได้แต่งหรือว่า สึกนะครับก็จะเห็นขี้ปิ้นตรงนี้นะครับ นี่ตั้งขึ้นมาชัดๆแบบนี้ลักษณะรูเจาะหูธรรมชาตินะครับผม นี่ครับมีปิ้นด้านล่างด้านบนหรือว่าซ้ายขวานะครับ มีนกสาลิกาทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับผมตัวอักษรตรงนี้เห็นไหมครับสาลิกาก็จะเป็นแบบผิวขรุขระขรุขระนะครับเป็นลักษณะการกัดกด นี่นกสาลิกาทั้งสองข้างคมชัดนะครับ รวมถึงตัวยันตะกร้อ นี่ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นผิวขรุขระเหมือนกันนะครับผม เหรียญเนี่ยจะออกในวาระพัฒนาวัดลวกนะครับผมสุนทารามนะครับบางกอกน้อยนะครับ5 ตุลาคมปี 2521 นะครับผม แล้วก็มาดูเบสิกเหรียญพื้นฐานทั่วไปนะครับผมพื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับ เห็นไหมครับดูเส้นกระแสเหรียญที่เกิดจากการปั๊มนะครับผม นี่สาดกระจายออกมาด้านข้างนะครับ ขอบตั้งเป็นสันคมชัดนะครับผมในคลิปปิ้นมีทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับผมจุดตรงนี้จะเห็นชัดเจนนะครับซ้ายบนนะครับ นี่ครับ ลักษณะตัวยันตะกร้อนะครับผม เหรียญเสือกลับวัดรวกนะครับ ปี 2521 ทีนี้ขอบตัดนะครับผมขอบตัดก็จะเป็นการตัดตามยุคนะครับ ตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับผม นี่ลักษณะฟันตัดนะครับ ก็จะเป็นขีดเป็นบั้งนะครับ จุดที่ฉีกขาดก็จะยุ่ยๆนะครับผมเห็นไหมครับ เป็นร่องเป็นบั้งเป็นขีดสลับกันไปนะครับ นี่ ลักษณะฟันตัดนะครับผมตรงจุดนี้ก็จะเป็นร่องเป็นบั้งคล้ายกับขอบสตางค์นะครับผมหรือว่าคล้ายกับฟันเฟืองนะครับนี่ นะครับ ลักษณะฟันตัดนะครับ เวลาดูเนี่ยก็แบ่งเป็น2ครึ่งนะครับ ตัดลงมาก่อนแล้วก็ฉีกขาดนะครับผม ขอบตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับ นี่ครับ ลักษณะฟันตัดนะครับผม ตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่ๆรับชมกันก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับผมเสือกลับนะครับ ปี 2521 นะครับผมขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปให้อีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ